สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม จังหวะเหมาะครับท่านผู้ชมช่วงนี้จังหวะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อวัวทำไมผมถึงบอกว่าจังหวะเหมาะในการซื้อวัวท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบราคาวัว ในช่วงที่ผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าราคาวัวมันลดลงแสนจะ ลดลดลดลงมากแล้วล่ะครับนะครับเมื่อเทียบกับช่วงก่อนๆเนี่ยลดลงมาประมาณ ห้าพัน บาทได้นะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับประมาณ ห้าพัน บาท เมื่อ ช่วงก่อนหน้าเนี่ยราคาวัว สามหมื่นห้าพัน เนี่ยก็จะเหลือประมาณสัก สามหมื่น หรือ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน อย่างเงี้ยนะครับราคาวัว สี่หมื่น ณ ปัจจุบันก็จะเหลือประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นสามพัน ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ และทำไมผมถึงมองว่ามันเป็นจังหวะเหมาะในการเข้าซื้อวัวท่านผู้ชมสังเกตดูหญ้า ในแปลง บริเวณแถบนี้นะครับเขียวแล้วครับ หญ้าเริ่มเขียวแล้วครับท่านผู้ชมประมาณเดือนเมษาหญ้าเขียว เพราะอะไรเพราะว่าช่วงนี้นะครับมันเป็นโอกาสเป็นจังหวะดีของเกษตรกรคนเลี้ยงวัวครับ ฝน โปรยปลายลงมาพายุเข้าฝนตกอย่างเงี้ยครับมันทำให้ หญ้า กลับมาเขียวชอุ่มพุ่มไสวกันเลยทีเดียวครับนะแล้วดูพยากรณ์อากาศนะครับตั้งแต่นี้ไปเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะมีพายุมีฝนตกอย่างเงี้ยนะครับหญ้าที่ปลูกไว้หรือหญ้าตามธรรมชาติก็จะ เขียวสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับประกอบกับราคาวัวมันลงแบบ ลงแบบสุดๆแล้วครับท่านผู้ชมใครมีเงินนะครับผมมองว่าเป็นโอกาสเป็นจังหวะเหมาะที่เราจะเข้าซื้อวัวมามาเลี้ยงไว้ในช่วงเวลานี้นะครับซื้อวัวในราคาที่ ถูกนะครับแล้วประกอบกับหญ้าเขียวมัน เริ่มที่จะ แตกยอดแตกกออย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมมันเป็นโอกาสเป็นจังหวะเพราะว่าเราเองก็จะได้ลดต้นทุนในการที่จะหา อาหารมาให้วัวนะครับหญ้าก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ หญ้า จากที่แห้ง จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็กลับมาเขียวชอุ่มอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นจังหวะครับท่านผู้ชมจังหวะเหมาะนะครับแล้วถ้าหากว่าจะมองในแง่ร้ายที่สุดในเรื่องของ ฤดูแล้งที่จะมาถึงเนี่ยผมมองว่ามันจะแล้งแล้งไปอีกประมาณสักเดือนนึงอะนะครับเดี๋ยวพฤษภานะครับพฤษภามิถุนาอย่างเงี้ยฝนก็จะเริ่มมาแล้วครับฝนก็จะเริ่มมาแล้วเดือนแปดอย่างเงี้ยนะครับเดือนแปดฝนก็จะเริ่มมาแล้วพฤษภาเนี่ยฝนเริ่มมาแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรา เราเป็นโอกาสเป็นจังหวะว่าเอ้ยถ้ามันแล้งจริงๆก็แล้งไม่ถึงเดือนนะครับประมาณเดือนนึงนะครับ แล้วหญ้า มันก็เริ่มเขียวเริ่มงอกแล้วอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม จะสังเกตว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยนะครับจะมีคนโพสต์ขาย ข้าวโพดหมักบ้างหญ้าหมักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับในราคาค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเริ่มโพสต์เหมือนกันโพสต์เหมือนกันแต่ว่าโพสต์ในราคาที่ถูกกว่าเดิม <laughs> ถูกลงมาเยอะเลยนะครับเพราะว่า มันหญ้าธรรมชาติมันก็ มีมากขึ้นนะครับหญ้าที่เราปลูกมันก็มีมากขึ้นเพราะว่ามันได้รับน้ำฝนนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ฤดูมรสุมนะครับพายุเข้านะครับโอ้โหอย่างเมืองน่านบ้านผมเนี่ยตอนนี้โอ้โหหญ้าเขียวเลยนะครับมีมีให้วัวกินเยอะแยะมากมายนะครับก็เพียงพอพอเพียงสำหรับการเลี้ยงวัวนะครับเป็นจังหวะครับท่านผู้ชมเป็นโอกาสเป็นจังหวะดีๆเลยนะครับช่วงเนี้ย ถ้าใครพอมีเงินนะครับพอมีเงินสามารถที่จะ เลือกซื้อวัวได้แบบสวยๆก็ก็ได้นะครับเฟรมสวยๆราคา สองหมื่นปลายๆสามหมื่นต้นๆนี้ได้วัวสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับสี่หมื่นได้คู่แม่ลูกอะครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นโอกาสเป็นจังหวะนะครับลองดูครับท่านผู้ชมครับลองพิจารณาดูนะครับซื้อวัวเลือกวัวก็ต้องซื้อวัวในจังหวะที่วัวราคาถูกนะครับแล้วประกอบกับช่วงเนี้ยมันเป็นจังหวะที่ ฝนตก หญ้าเริ่มเขียวหญ้างอกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามีเงินก็แนะนำให้ซื้อช่วงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์หนานต่อยก็พบกันแต่เพียงเท่านี้ขออภัยนะครับวันนี้ที่ ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับแต่ว่า ไว้โอกาสต่อไปผมจะพยายามสรรหาคลิปสรรหาสาระมาฝากมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์หนานต่อยพบกันแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับผม